ยินดีด้วยนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับรับกันสองเด้งสองเด้งเลยนะครับยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้นะครับ สี่จุดเจ็ด ล้านครัวเรือนทั่วประเทศครับรับกันสองเด้งเลยไม่ว่าจะเป็น ส่วนต่างประกันรายได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงค่าไถหว่านถ้าค่าไถหว่านนี่ไร่ละพันนะฮะยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้ทยอยเข้าบัญชีนะครับอาจจะไม่ได้เข้าพร้อมกันนะฮะอาจจะไม่ได้เข้าพร้อมกันแล้วแต่พื้นที่นะครับแต่สิ่งที่เราควรจะทำตอนนี้ก็คือตรวจสอบชื่อบัญชีครับธกส.ให้ตรงกับชื่อนะครับที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้นะครับถ้ามีส่วนไหนที่ผิดพลาดนะครับ ต้องรีบไปติดต่อที่ธกส.ใกล้บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตำบลอำเภอจังหวัดนะครับรีบนะครับรีบเลยนะครับถ้าเกินสามวันสี่วันไปแล้วเนี่ยหลังจากยี่สิบสองไปแล้วเนี่ยเงินไม่เข้าบัญชีไม่เคลื่อนไหวนะบัญชีไม่เดินต้องรีบติดต่อนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณไปทางกระทรวงพาณิชย์นะที่เห็นความสำคัญในส่วนนี้แล้วก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ ทำการเกษตรทุกท่านทุกคนครับ ได้รับสิ่งดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับรวมทั้งขอให้ราคาผลผลิตทางการเกษตรนะครับ นอกเหนือจากข้าวแล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างก็ขอให้ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวนาอีกครั้งหนึ่งครับ